<laughs> อันนั้นสตรอเบอรี่ นายจะกินก็ได้นะ อู้ หืม หืม คุณอีไล คุณเห็นคุณนาอีฟบ้างไหม ไม่เห็นนะ เขาหายไปเหรอ ใช่ คุณนาอีฟ นาอีฟคุง เจอนาอีฟคุงไหม อู้อู้ ไม่เจอสินะ ขอบคุณนะ อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
อู้ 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 หืมฮั่นแน่ ทำอะไรครับนาอีฟคุง เฮ้ เค้กพวกผมยังมีอยู่นะ คุณจะกินด้วยกันไหม ขอบคุณนะ ขอโทษที่ฉันทำให้วุ่นวายนะ ไม่เป็นไรครับ แค่นายปลอดภัยก็ดีแล้วครับ
อร่อยจัง
อร่อยจัง
แถมท้าย
ตัวเองมากินเค้กที่ห้องเขาสิ มามา กิน อย่านะครับ คุณนาอีฟ นาอีฟคุง อย่าไปหลงกลเขาสิครับ ดูจากที่เตรียมมาถ้าจะหนักนะเนี่ย